เนาะ
จับยาก
ค่อนข้างจะจับงูยากเพราะมันลึกมากๆเลยครับนี่ลึกลึกจริงๆนะครับลึก
แล้วก็ย้อนเบาะย้อนอย่างทำความสะอาดก็ยากเนาะ
แมน อยากทุกอย่างเพราะครับมัน240เนี่ยเฮาแบ่งเป็น3ชิ้นแบ่งเป็น3ส่วนแล้วก็พาเครื่องมันก็สิพอดีเป๊ะ
เอาแล้ว
นี่ฮะบบน้ำมาคอตอจริงมันควรจะมีคอตอตรงนี้เนาะ
ข้อต่อหมุนออกหมุน
อืม
คอตอตรงนี้กรณีที่น้ำ
เข้า
ข้างให้เขาขับให้เนี่ยขันไปจังซี่เขาเครียดหลายเนี่ย
โอ
เนี่ยเขาเค้รียดยังวะ
เขาบ่จับ แมนสิเนี่ยนะครับ
จับหางมันใคร
แมนจับ แล้วแต่การแยกคือ25วันจนถึงเดือนครึ่งแล้วแต่เฮาเลยครับสะดวกแยกตอนไหนก็ตอนนั้นจริงๆก็
โอ้ได้มันบ่
คันเป็นผมเนี่ยอยากให้หนูสมบูรณ์อยู่กับแม่ดนๆกับมันเดือน45วันเนี่ยจังเอา ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอบ้านผือนะครับวันนี้ก็มายืนกลางถนนนิดนึงครับก็มาส่งหนูให้กับน้องครับที่บ้านหลังนี้นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นครั้งแรกครับที่เดินทางไกลมาส่งถึงฝั่งนี้ครับเพราะว่าเดินไปนิดเดียวก็จะถึงหนองคายแล้วนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาส่งแต่ว่าคนที่สั่งหนูตอนนี้ก็คือไม่ได้อยู่ที่นี่ครับเขาอยู่ต่างประเทศนะครับ อยู่ประเทศอะไรไม่รู้นะครับ แต่วันนี้นะครับผมก็มาส่งให้คนเลี้ยงดูก็จะมีพี่ชายเขาแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับที่รอเลี้ยงนะครับนี่อยู่นี่ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับผม
ครับ
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อยังครับผมชื่อยังครับผม
ชื่อพ่อประวิตรพรหมเทศ
อ๋อชื่อพ่อประวิตรชื่อคุณแม่ยังครับผม
คุณแม่พานิช
คุณแม่พานิช
แม่เปียง
จ้า
ชื่อเล่นชื่อยังครับชื่อเล่นชื่อยังเนี่ย
ชื่อเปียงนะ
ชื่อแม่เปียงอันนี้ชื่อพ่อยังครับผม
จ้า พ่อประวิตร
ชื่อพ่อประวิตรพรหมเทศ
ชื่อพ่อประวิตรอ๋อครับผมบัดนี้
ครับ
ตอนแรกอะ ลูกอยากให้เลี้ยงหนูครับรู้สึกจังไงนะครับผม
รู้สึกตื่นเต้นบ่เคยเรียกอะไร ย่านขาดทุนนี่แหละครับ
ตื่นเต้นบ่เคยเลี้ยงจากที่อาสนอก
ยานขาดทุน
แล้วก็บ่เคยจับหนู
บ่เคยจับหนู
เป็นจักเทื่อ
<laughs> ลูกเลี้ยงก็งงเลยว่าครับอยากให้เลี้ยง
ครับ ครับ
ลูกอยู่ต่างประเทศเนาะไปได้จักปีแล้วครับ
ไปได้3 ปี
โอ้ 3 ปี3 ปีรวยแล้วไปต่างประเทศ3ปีแล้วอยู่นี่อยู่ไหนครับแม่อยู่หมู่บ้านไหนครับเนี่ย
2-3 ปีอยู่นี่แหละครับ
หมู่บ้านนาสีดา
หมู่บ้านนาสีดาครับ
จ้า
หมู่บ้านนาธิดาหมู่ 3 กลางใหญ่
หมู่3ตำบลครับผม ตำบลกลางใหญ่
อำเภอ
อำเภอบ้านผือ
ครับ
อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีเนาะ
จังหวัดอุดร จ้า
โอเคครับผมมาเดี๋ยวผมไปเบิ่งบออันนี้บอผู้ใดเป็นคนเฮ็ดครับพ่อคุณพ่อเนี่ย
บ่ก็ของพ่อประวิตรนี่แหละครับ
ครับอ๋อเฮ็ดเองวะครับ
เฮ็ดเอง
อ๋อเฮ็ดเองซอยเฮ็ดเองคุณแ
ลูกชาย
กับลูกชาย
ม่บัดนี้คุณแม่คุณลูกอยากเลี้ยงหนูรู้สึกยังไงนะครับผม
ดีใจตื่นเต้น
ดีใจตื่นเต้น
จ้า
ก็อยู่สองตายายนี่กับลูกคนหนึ่งเนาะครับนี่คนเลี้ยง
จ้ากับพ่อพิการลูกกะ
พุ่นคนเลี้ยงอยู่พุ่นคนเลี้ยงอยู่พุ่นเยี่ยม
คนเลี้ยงกับลูกนี่ล่ะลูกนี่ล่ะจะได้เบิ่งดูแล
เยี่ยมคนเลี้ยง
คนเลี้ยงอยู่คนแหละ
คนเลี้ยงกับลูกก็คือ
พ่อก็บ่ค่อยบ่ค่อยบ่แข็งแรงนี่
พ่อไปรับนักหนาแล้วใช้แต่สมองเอาซื่อ
ครับผม
อืม
อ๋อครับผม
ๆนี่ก็ ปาดฝาทำฝามานี่ก็จ้างเขา
อ๋อครับผม
อันนี้ลูก
อันนี้ก็เริ่มต้นเนาะลูกเริ่มต้นเลี้ยงครับอันนี้เลี้ยงข้างบ้านเนาะ
จ้า จ้า
เลี้ยงข้างบ้านก็บ่เคยเลี้ยงดอกนี่เป็นครั้งแรกที่เลี้ยงบ่ครับ
จ้าเป็นครั้งแรกแล้วนี่นะ
เป็นครั้งแรกที่เลี้ยงแล้วก็ลองลงทุนนะหนูนะครับชุดเล็กไปก่อน
จ้า
บัดนี้ลูกกลับมาจากนอกมันจะขยายไปอีกตอนนี้เขาให้ลองเลี้ยงเบิ่งก่อนให้พ่อกับแม่เบิ่งไปก่อนแต่จริงๆคนเลี้ยงก็พูดกับคนเลี้ยงอยู่ทั้งพุ่นคนเลี้ยง
จ้า ค่ะ
<laughs> บัดนี้มาเบิ่ง
ที่จะเลี้ยงก็กว้างอยู่เลยนะ
แม่นครับหลังบ้าน
ว่างที่เลี้ยงอยู่หลังบ้านนี่
ครับหลังบ้านกว้างอยู่เนาะครับเนาะ
เก็บมันครึ่งไร่หมดแหละนี่
ครับผมมาเนี่ยเบิ่งนี่ครับนี่เบิ่งบอครับบอเนี่ยคือเบิ่งคุณแม่ด้วยครับเด้อ นะครับคุณแม่ตัวซ้ำนี่ครับแต่ว่าเฮ็ดบอบักสูงนะครับอันนี้คือข้างล่างเขาใส่50ข้างบนใส่40มันจะสูงเกินไปเด้อครับเด้อนี่เด้อ
จ้า
ครับ
มันสูงเกินไปก็จับหนูยากครับผมนี่
เนาะ
จับยาก
ค่อนข้างจะจับหนูยากเพราะมันลึกมากๆเลยครับนี่ลึกลึกจริงๆนะครับลึก
แล้วก็ย้อนเบาะย้อนอย่างทำความสะอาดก็ยากเนาะ
แมน อยากทุกอย่างครับขันบอลึกครับดีอย่างเดียวคือหนู
ยากที่จับโตออกมาก็ยาก
หนูบ่อยากออกกันนะ
ดีอย่างเดียวคือหนูบ่ออกหนูเปิดบ่อไว้กลางเว้นสิหนูก็บอกโดด
แม่นบ่
นั่นแหละ
ออกบ่ได้นะครับหนูออกบ่ได้
อืม
พ่อก็กลัว
ดี
โอ
ว่ายันแต่ห้นูออกกันแล้วพอเดียว
ดีอย่างเดียวคือหนูออกบ่ได้แต่ว่าจริงๆหนูบ่ค่อยสนใจเรื่องออกหรอกครับคันว่า
โอ้
ทุกอย่างมันโอเคครับข้างในโอเคคันว่ามีหยังที่มันเขาตกใจเขาสิบ่ออกหรอกครับส่วนใหญ่เขาสิอยู่หั่นยกเว้นข้างล่างมีหูครับ
มีหู
แล้วก็บ่อนี่ก็นี่มีหูครับจะมีหู
บอกลูกชายนั้นบางนั้น้มัน
โอ
พิการบอกมันอุดไว้หมดเลย
หูข้างๆครับหูข้างๆนี่ข้างๆอันนี้ครับอันนี้ปิดไว้ดีแต่ฝั่งนี้บ่ได้ปิดเนี่ยสำคัญครับนี่รูข้างล่างนี่ก็คือ
นี่
คันบ่อแบบรอแบบคุณภาพดีก็บ่มีปัญหา
โอ้มัน ลมนิ้วมือพ้นตัวนี้นะ
แต่ว่าคันบ่อแบบคุณภาพบ่ดีเขารอมาบ่ดีเขาก็เฮ็ดหูให้แบบเนี้ย
มันจะปั่นจอออกเนาะ
แมนมันเจาะครับมันเจาะครับมันเจาะตัวพ่อแม่พันธุ์บ่ดื้อปานใดตัวลูกมาให้ดื้อคักอาจสิออกได้ เฮาต้องเบิ่งว่ามันเจาะใหญ่แล้วก็จังปิด
อืม
มันตัวลูก
คันมันทันได้เจาะบ่ทันได้ปิดก็ได้ครับผม
ปัญหามันที่เกิดอยู่ตอนลูกมัน
นี่ บาดนี้มาเบิ่งครับต่อไปก็จะเป็นนี่ครับนี่ครับฝา จริงๆคือแบบนี้ทันใส่ติดกันเนี่ยอันนี้ฝั่งนี้มันฉีกมันหน่อยโพดครับมันเบา
นั่นแนว บ่เฮ็ดตรงกันเนาะบ่เฮ็ดทางกลาง
คันหมา
เหตุทางกลางนี่
หรือแมวขึ้นมาหรืออิหยังขึ้นมาเคลียร์มันก็สิหลุดออกได้ง่ายครับผม
ครับมันจะกินก็
เนาะก็จริงๆควรจะตัดเป็น2ชิ้นครับ2ชิ้นแต่ว่าอีกชิ้นหนึ่งมันเกิดกันประมาณสัก20เซนประมาณนี้
แม่น
เนาะ
ตัดตรงนี้เนาะ
แมนครับ
ตรงกลางนี่โลด
แมนจริงๆบอครับมัน240เนี่ยเฮา
เอาแล้ว
แบ่งเป็น3ชิ้นแบ่งเป็น3ส่วนแล้วก็ผ่าเครื่องมันก็สิพอดีเป๊ะอันนี้เป็นฝาใหญ่อันนี้ก็เป็นฝาน้อย
แม่นพ่อตาเพิ่นก็ว่าอย่างนั้นละเขาไม่เอาอ่ะผู้สร้างเขามาทำให้เขาบอกเอาอ่ะ
เจ้าของฟาร์มเจ้าของฟาร์มที่เฮ็ดอยู่แต่ว่าสร้างเขา
<laughs>
มาง่าย
สร้างเขาว่าท่านได้เฮ็ด
มักง่ายมักง่าย
นี่เลยจึงกัน
โอเคครับผมตอนนี้นะครับนี่อันนี้ก็บอเนาะ ก็ทุกอย่างก็ถือว่าโอเคแล้วระบบน้ำนี่ก็ใส่ขวดเนาะเนี่ย
ครับ
จริงๆระบบน้ำใส่ขวดนะครับผมสิบอกเด้อครับเด้อ ระบบน้ำใส่ขวดก็คือแบบนี้ก็คือถือว่าดีครับถือว่าดีหนูมาเล่นน้ำ แล้วก็น้ำก็บ่ค่อยเปื้อนปานใดแบบนี้ถือว่าดีมากๆแต่ว่าปัญหามันก็คือ นี่ฮะระบบน้ำมาคอต่อจริงมันควรจะมีคอต่อหม้องนี้เนาะ
ข้อต่อหมุนออกหมุน
อืม
คอต่อหม้องนี้กรณีที่น้ำ
เข้า
ข้างในมันเปื้อนเนาะหนูขี้ใส่เฮาก็ดันมานี่
มาเบิ้ง มาเบิ้ง มาเบิ้งบอกบัก
เฮาดันมาทิ่มฝั่งนี้จังซี่นะครับ
ครับ
แต่ว่าแบบนี้มันปิดตายไปแล้ว
อืม
มันดึงบ่ได้จริงๆหม้องนี้มันบ่ค่อยมีแรงดันแค่ดันไปซื่อๆมันก็เข้าแล้วน้ำบ่ออกแล้ว
แม่น
แม่นครับ
ตัวนี้มันบ่มี
บ่มีแรงดันปานใด
ก็เลยบ่มีตัวเสียปล่อยน้ำเสียที่มัน
ครับบัดนี้พอปล่อยน้ำเสียข้างในมันต่ำกว่าเนาะเนี่ยข้างในมันต่ำกว่าเนี่ยมันสูงกว่าพอที่จะทิ่มเฮาต้องดันน้ำจากนี่ออกไปพุ่น
ปล่อยน้ำเสียบ่ได้ แม่น เวลาเขาล้างนะ
อืม
ดันมานี่มาบ่ได้เด้
เวลาเขาทำความสะอาดนะ
บ่ได้
แม่นเขาขึ้นไปขี่ใส่ก็เรียบร้อยก็ตันอยู่หั่นล่ะ
แม่น
บ่ตันเขากินขี้ตลอดอยู่หั่นล่ะ นะ <laughs> ครับ
เนี่ย
ยังมาได้แล้ว
ปัญหาที่ลูกยงลูกหยังจะไปนั่นเนาะ
ครับผมมันต้องแบบนี้ต้องดันออกมาเนี่ยคืองัดออกมาฟึบ
แต่ว่าไป
งัดลงแล้วก็เทน้ำล้างลงมาสิได้อยู่ครับมันต้องล้างครับจังได๋ก็ต้องขึ้นไปขี้ใส่คือเก่าอะหนูอะ
ล้าง
เฮ็ดจั่งใดน้อจึงสิแก้ตัวนี้ได้เนาะ
ยังได้แก้ได้วะ
ประมาณ ก็
ตะวันมาเจาะบ่
ตอนนี้ก็คือ มันต้องเป็นขอต่อครับขอต่อนี่ขอต่อตัดหม้องนี้เนาะ
มันมีข้อต่ออยู่ไหนอยู่น่ะ
แม่นขอต่อ2นิ้ว3นิ้วแล้วก็เฮาก็ต่อซึบออกมาข้างนอกข้างในเห็นบ่ยาวจักหน่อยแต่มันจะยาวจักหน่อย
อืมครับ
แม่นครับมันจะยาวจักหน่อย
พ่อก็คิดว่าอยู่เดี๋ยวเห็นพ่อตาเนี่ย คิดว่ามันจังได้ว่าซั่นมาเกิดมันขี้ใส่มันตันอยู่เนี่ยมันมีมองล้างออก
โอเค มานี่ผมสิบอกไปที่วิธีการจับหนูนะครับอันนี้นะ
เบิ่งวิธีจับหนู
นี่ครับอันนี้ก็คือไม้กายสิทธิ์นะครับจับหนูได้ครับเด้อ
เอาเอกสารให้แม่หน่อย
มักลูกใส่นะ
นี่อันนี้เอกสารเนาะอันนี้เอกสารเก็บไว้นะครับ
เขียนเรียบร้อยหมดแล้ว
วิธีการจับหนูเนาะนี่ครับอันนี้คือคีม อันนี้ไม้กายสิทธิ์เอาไว้ให้นี่แหละแถมไว้ให้ วิธีการจับหนูแบบนี้ครับ
พุ่นที่จับแท้นะ
เปิดบ้องมานี่เนี่ย
นี่ช่วย
เอา
บอกมักลูกใส่นะ
มือเข้าไปจับครับนี่จับหางมันปึ๊บ
อย่าไปจับตัวมันจับหาง
จับหางประมาณนี้เดี๋ยว เขาอันนี้
เครียดนะจับหางจับตัวมันนะ
จับหางแมน แล้วก็มือจับอันนี้จับหางขึ้นมาแล้วก็มือจับประมาณนี้ เขากัดเสร็จแล้วดึงมือไผ่เนี่ยให้เขาเกาะให้เขาเกาะแล้วก็ดึงไว้ให้เขาขับมาเนี่ยขันไปยังสี่เขาเขียดลายเนี่ย
โอ
เนี่ยเขา
เขาบ่จับ
้
เครียดยังวะ
แมนสิเนี่ยนี่ครับ
จับหางมันไทย
แมนจับหางแล้วดึงไว้บ่เจ็บหางครับเนี่ย
เครียดจับตัวนะ
มีลูกแล้วตัวท้อง
เนี่ย
แม่น
เนี่ยใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นนะครับจับแบบนี้ดึงไว้ดึงไว้สิเด้อแอมกัดมือเขาเลยเนี่ยดึงไว้ดึงไว้
เออดึงไว้ซื่อ
ดึงไว้ใช่ นี่ให้หลายเป็นไงลูก
เนี่ยเครียดอ่ะ
แม่นี่ครับเนี่ย ตัวนี้เครียดแล้วครับเล่นบ่ได้ละเขาเล่นบ่ได้ละ
ว่า เครียดแล้วเล่นบ่ได้
แม่เดี๋ยวมันจะไม่ครับ
บ้านคุณทองนี่เขาเจ้าก็ออกมาจับอยู่เด็กน้อยนะออกมาจับแต่บ้านจะช่วยอยู่
ป้อนอันนั้นป้อนอยู่ครับต้องป้อน
แบกอยู่ที่แม่
อันนั้นต้องป้อนแล้วลูกป้อนจะบ่อยๆโอเค
ยายไปเบิ่งงานแบกอยู่ที่
เดี๋ยวอันนี้
หายเลยล่ะ
ให้บันทึกตัวอะไรบอลนะครับ
อืมหนูตัวใหญ่มันหายอ่ะ
เบิ่งเขาเบิ่ง คันว่าเบิ่งแพงขึ้นหนึ่งสี่แสดงว่าเขาเครียด
อืม อย่าไปจับตัวมันจับตัวอะไรจับได้แต่หาง
แมน คันว่าเขาบ่เครียดเขากันนี่ได้นี่
อืม
ไป โอ้โหตก
ยกม้วนเลย
ประมาณนี้ เอาลองจับเบิ่งครับ
จับดู
อืม กล้าจับคนพิการ
ต้องจับครับต้องจับเด้อครับบ่จับมันทำความสะอาดบ่ได้เด้นี่
เออ แม่น
โอ้
จับต้องซื้อกรงมาใส่จากอันบ่
ไม่ครับต้อง จับหนูออกจากกรงนี่ใส่บ่อไว้ก่อน
แม่น
ใส่กรงไว้จากนั้นก็ทำความสะอาดบ่อนี่จากนั้นก็จับหนูจากนี่มาใส่นี่ จับมือเรื่อยๆไปเรื่อยๆทำความสะอาดบ่อ
จังหวัดนะค่อยทำความสะอาดอ่ะ
แล้วแต่บ่อครับบ่อบ่ชื้นประมาณเดือนหนึงครับพอแม่พันธุ์
โอ
ครั้บเดือนหนึ่งถึงเดือนครึ่งได้อยู่แต่ว่าขึ้นอยู่กับบ่อเนี่ยบ่อชื้นบ่อสะอาดต้องทำความสะอาดทันที
ได้อยู่
ครับผมว่ามันมี3ตัวถ้ามันมีลูกกันขึ้นมาประมาณ10ตัวบางบ่อเนี่ยมันเริ่มชื้นก็คืออาจจะ2อาทิตย์3อาทิตย์แล้วแต่ว่าความชื้นของบ่อสิดีกว่าครับผม ก็ต้อง
แล้วกี่เดือนค่อยแยกแม่กับลูกออกกันนะ
แม่กับลูกนี่ก็คือ แล้วแต่การแยกคือ25วันจนถึงเดือนครึ่งแล้วแต่เฮาเลยครับสะดวกแยกตอนไหนก็ตอนนั้นจริงๆก็
อืมอืมโอ้ได้มันบ่
คันเป็นผมเนี่ยอยากให้หนูสมบูรณ์อยู่กับแม่ดนๆกับประมาณเดือน45วันเนี่ยจังเอาออก้
โอ
มันจะมีลูกต่อไปสอดมันเลยครับแต่เฮาก็ไว้หั่นล่ะให้มันกินให้มันกินนมแม่ต่อให้มันรู้สึกว่ามันสมบูรณ์จังเอาออกนะครับ
โอ้
ครับ45วันแล้วเอาไปร่วมกันในบ่อขุน
อืม
ในบ่อขุนก็ในการรวมกันก็ไม่ควรเกิน15วันจริงๆประมาณ1อาทิตย์ดีที่สุดแต่ว่าเขามีหนูก็ประมาณสัก2อาทิตย์บ่เกินนี่แต่ต้องเบิ่งใส่หนูมันใหญ่ต่างกันปานใดก็รวมกันได้
โอ
พอร่วมกันปั๊บภายใน1เดือนก็ต้อง
้ ถ้าหนูสมบูรณ์ดีเอาออก15 วันบ่
15วันพอได้ครับเพราะท่านในมื่นตายอยู่
บ่
ต้องเดือน
โอ้ 1 เดือน
45วัน
โอ้แยกบ่ได้ง่ายเฮือนชนะเนาะ
เดือนครึ่งเดือนครึ่ง
แม่นครับประมาณ25วันถึงเดือนครึ่งแล้วแต่เพราะว่ามันจะเริ่มมื่นตา23ถึง25วัน
โอ้ อืม
22 23ก็เริ่มมื่นตาแล้วแต่ว่ามื่นตามันกินอาหารเก่งบ่
อืม
มันโอเคบ่คันผมนี่แยกประมาณเดือนครึ่งครับจังแยกเดือนกว่าๆมันกินอาหารเก่งแล้วก็จังแยกไปร่วมกันในการรวมกันนี่ไม่เกิน2อาทิตย์คุณเอาบ่อนี่เกิดวันที่1บ่อนี่เกิดที่14นี่รวมกันได้
โอ้ โอ้
นะครับเดี๋ยวไปร่วมกัน คือจับรอบเดียวกันเลยครับบ่แม่นว่าจับเพื่อรอบไปใส่เลยจับรอบเดียวกันรวมๆไปใส่ทีเดียวปุ๊บ เลี้ยงด้วยกัน1เดือนแล้วก็แยกเพศผู้เพศเมียออก
โอ้ บ่แม่นจับนั่นตัวนี้จับให้ออกยกเข้าไปเลยนะ
แม่นยกเข้าไปใบแล้วก็แยกผู้แยกแม่ออก
อืม
ครับผมประมาณนั้น
แยกคู่แยกแม่เนาะ
เอาวิธีให้เฮ็ดให้เบิ่งนำเลยเด้อวิธีมีง่ายบอก
เราไม่เอาอิดออก
เออชี้แจงให้บักนั้นล่ะเบิ่งนะ
จับเอาออกจับออก อย่าลืมมาปิดหูข้างล่างนะครับเด้อข้างล่างต้องปิดเด้บ่ปิดบ่ได้
ปิดคนบอกปิดตั้งเสียตัวตั้งเสียปิด
ปิดบัดเลยครับมีหูนี่ปิดบัดเลย
อืม
อันตรายมากครับอันตรายครับ
เอาคนถ่ายรูปเอาลูก
แม่น ต้องไปผิด
ไอ้คนถ่ายรูปโอ้รูปออก อีแม่ใส่สุดดีๆได้พอถ่ายรูปเอาว่าสันโอ้ยาดีว่าเป็นตะเวิงวะ
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง